พี่โกหนูขอโทษหนูขออนุญาตเป็นคนได้ไหมหนูไม่ไหวแล้ว ใครจะคิดยังไงก็เอาเหอะคนจะบอกว่านะเลือกผิดคนดูจะด่าหรือนะทำทุกอย่างเพื่อให้ทีมนะชนะ และเหตุผลภายในบางอย่างเราไม่ต้องบอกกันถูกไหมพ่อ ถ้าพี่โกโกรธหนูไหม
ไม่โกรธเลย
งั้นใครจะโกรธหนูก็แล้วแต่เพราะว่าพี่โกไม่โกรธหนูหนูไม่สนแล้ว นั่นไม่ได้เล่นเกมว่า
ไม่ได้เล่นเกม
พี่โกรู้จักกับพี่เกดมาเป็นนางเอกหนังคนแรกไม่ใช่ ทุกอย่างที่นาทำนะทำเพื่อทีม คนจะเดาออกไม่ออกไม่รู้ แต่คนในทีมนะเข้าใจกัน
เดี๋ยวพอจบ EP 9ทุกคนจะเข้าใจว่าทำไม
เดี๋ยวค่อยมาเฉลย หมดเวลาดิ่งดาวครับ EP หน้าหนูอยากชนะ เราจะงัดไม้เด็ดออกมา EP หน้าลูกค้าเป็นเครื่องสำอางมันคือสนามของหนู หนูคือสะบัดแปรงและหนูจะสะบัดแปรงให้ทุกคน จนลูกค้าต้องเลือกเรา และจะต้องไม่ได้ส่งใครไปยืนตรงนั้นอีก หนูไม่โอเค
มาสนิสา
สวัสดีสา